สวัสดีครับ จะมาพูดถึงบริการการทำหนังสือเดินทางสัญชาติลาวเล่มใหม่แบบไม่ต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางสำหรับเพื่อนๆแรงงานสัญชาติลาวนะครับที่ปัจจุบันอยู่ในประเทศไทยแล้วหนังสือเดินทางของท่านกำลังจะหมดอายุ หรือว่าหมดอายุไปแล้ว ต้องการที่จะทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ สามารถติดต่อรับบริการกับทางบริษัทของเราได้ เรามีบริการให้แบบท่านไม่ต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางนะครับ จะแยกรายละเอียดให้ท่านดังนี้ครับสำหรับเพื่อนๆแรงงานกลุ่มขึ้นทะเบียนใหม่นะครับแล้วยังทำหนังสือเดินทางลงประทับตาวีซ่าไม่ทันวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาตอนนี้ภาครัฐขยายเวลาในการดำเนินการทำหนังสือเดินทาง รวมไปถึงการลงประทับตาวีซ่าท่านต้องทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นท่านมีระยะเวลานับไปจากนี้อีกประมาณ สอง เดือนโดยประมาณนะครับในการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่และลงประทับตาวีซ่าให้ทัน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้นะครับหากท่านต้องการที่จะดำเนินการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่สำหรับเพื่อนๆสัญชาติลาวสามารถติดต่อรับบริการกับทางบริษัทได้แล้ว โดยเฉพาะกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับบริษัทเราจะรับเอกสารเพื่อให้บริการถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น ท่านมีเวลาไม่มากนะครับ ตรงนี้ต้องวางแผนกันให้เรียบร้อยเมื่อทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่แล้ว ต้องเผื่อเวลาในการตีวีซ่าให้ทัน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าทุกกระบวนการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดสำหรับเพื่อนๆแรงงานสัญชาติลาวที่ต้องการทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่แบบ วี ไอ พี ไม่ต้องเดินทางกลับประเทศต้นทาง สามารถโทรสอบถามรายละเอียดการให้บริการได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าหก สี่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  ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าหก สี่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  ขอบคุณครับ